สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ ตัวนี้เป็นท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ท่อนพันธุ์หญ้าปลูกเลี้ยงสัตว์ปลูกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ท่อนพันธุ์หญ้าชุดนี้ทางสวนตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองเลยค่ะ ตัวนี้มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับท่อนพันธุ์กับทางสวนเข้ามา หญ้าชุดนี้เตรียมจะส่ง ที่ตำบลเกาะรัง อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนยังอยู่ในช่วงของฤดูฝนอยู่นะคะ ก็มีพี่ๆจากหลายพื้นที่เลยนะคะ ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับท่อนพันธุ์หญ้าเข้ามา ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ช่วงนี้ ทางสวนก็จะมีเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะหญ้าเนเปียนรกจักรพรรดิท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซูเปอร์ลีฟ หญ้าเนเปียปากช่องนะคะ แล้วก็เป็นหญ้าเนเปียแคระค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจ ท่อนพันธุ์หญ้าเพื่อนำไปปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอด LINE เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ